สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พบกับรายการรอบรั้วราชมงคลลำปางกับผมธีรพลน้ำอาบดำเนินรายการครับ วันนี้พบกับ พิธีซ้อมย่อยรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 26 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางบรรยากาศวันนี้นะครับก็คึกคืนเป็นพิเศษครับผม พี่ๆบัณฑิตก็แต่งตัวกัน สวยสดครับผมวันนี้แต่ละสาขาครับจัดซุ้มกันอย่างสวยงามครับเพื่อต้อนรับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ครับผม วันนี้แต่ละซุ้มก็ สวยงามเป็นพิเศษครับ ดูได้จากบรรยากาศ รอบนอกนะครับผมวันนี้จะรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษครับผม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่บัณฑิตกันเลยดีกว่านะครับผม
เด่นเป็นสีเป็นสง่าแหล่งวิชาเทคโนโลยี ราชมงคล ด้วยองค์มหาราชภูมิพลทรงพระกรุณาดล พระราชทานนาม แหล่งประสาทสรรพวิชา อบรมจริยา จิตใจให้งดงาม เหล่านักศึกษาพยายามศึกษาและประพฤติตามเรารวมรักษาวินัย เรารวมจิตรวมใจเสริมรัฐให้พัฒนา เพื่ออนาคตยาวไกล
สวัสดีครับพี่บัณฑิตครับวันนี้พี่บัณฑิตรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ตัวเองได้สำเร็จการศึกษาสักทีนะคะ
อยากจะฝากอะไรถึงมหาวิทยาลัยไหมครับผม
ก็ฝากถึงน้องๆนะคะว่าขอให้ตั้งใจเรียนให้จบแล้วเดี๋ยวก็จะได้เป็นบัณฑิตเหมือนพวกพี่ๆค่ะ
วันนี้พี่บัณฑิตสำเร็จการศึกษาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ครับรู้สึกว่าภาคภูมิใจครับที่ได้ร่ำเรียนมา4 ปีครับรู้สึกยินดี วันนี้ก็คือการวันสำเร็จของเราอะครับ ครับ
รู้สึกเป็นยังไงกับการต้อนรับของรุ่นน้องครับที่จัดซุ้มต้อนรับกันอย่างนี้ครับผม
ก็รู้สึกอบอุ่นดีครับเป็นการกันเองมากครับแล้วก็เหมือนก็ได้มา เยี่ยมเยียนสถานที่ที่เราได้ร่ำเรียนมาครับครับ
สวัสดีครับพี่บัณฑิตครับวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับ พิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรครับผม
ก็รู้สึกดีใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตนะเนาะเรียนจบที่นี่ก็ ดีใจ และปลื้มใจที่สุดอะค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงมหาวิทยาลัยและก็ครูอาจารย์บ้างครับผม
ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเนาะทางครูบาอาจารย์ทางสาขาวิชาการบัญชีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยที่ ปลูกฝังวิชาความรู้ให้เราศึกษาจนเรียนจบมาจนถึงณปัจจุบันนี้มีการมีงานทำที่ดีก็เพราะชื่อเสียงของมหาลัยแล้วก็เพราะครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้เราเรียนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากครับที่ได้มาศึกษาสถาบันการศึกษาแห่งนี้ครับ ก็ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ได้ สั่งสอนและให้ความรู้นะครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกๆคนเลยนะคะที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็บรรยากาศในวันนี้ก็ รู้สึกสดชื่นแจ่มใสดีค่ะมีทั้งผู้ปกครองมีทั้งเพื่อนมาในงานวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกยินดีด้วยแล้วก็แสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทุกท่านค่ะ
ก็ดีใจตัวลูกเลยเนาะที่มาวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณสถาบันและครูบาอาจารย์ที่ ทำให้ ลูก ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ มีวันนี้ เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังว่านะ ดีใจตัวลูก คนแรกจบป.ตรี
รู้สึกก็ ดีใจแทนพี่เขาถามว่าตัวเองอยากใส่แล้วตอนเนี้ยจริงๆจริงๆ
อยากจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องแล้วก็พี่ๆบัณฑิตบ้างไหมครับผม
ก็ยินดีด้วยกับพี่บัณฑิตแล้วก็ส่วนรุ่นน้องก็ อีกแค่ก็ตั้งใจหน่อยเดี๋ยวก็จะได้ใส่เหมือนกับรุ่นพี่เขาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้รู้สึกเป็นไงกับพี่บัณฑิตจบใหม่บ้างครับผม
อ๋อก็รู้สึกดีใจกับนักศึกษาทุกคนนะครับบัณฑิตทุกคนเนาะแล้วก็ภูมิใจมากเลยที่เขาจบแบบสมบูรณ์แบบวันนี้นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่บัณฑิตบ้างไหมครับผม
อืม ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะแค่แบบ ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับ
วันนี้ผมเห็นแล้วก็รู้สึก เหมือนกับตัวเองได้ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็รู้สึกปลื้มแทน ผู้ปกครองที่มาทุกคนนี่เมื่อ2-3 วันก่อนอาจจะเหนื่อยแต่ว่าพอมาถึงวันนี้แล้วทุกคนมา ตั้งใจมาแสดงความ ยินดีกับบัณฑิตซึ่งในหนึ่งในนั้นก็มีลูกศิษย์ ไม่ว่าจะเป็น โดยตรงและก็ทางอ้อมผมรู้สึก ดีใจมากที่บัณฑิตได้มีวันนี้ นะครับแล้วก็ตัวผมก็หวังว่า จะทำหน้าที่ของอาจารย์ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่เห็นลูกศิษย์ที่เคยสั่งสอนกันมา 4 ปีนะครับได้เคี่ยวเข็นนะครับได้มอบความรู้ได้มอบทักษะประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางนะครับให้เขาได้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับเป็นสิ่งที่ทางครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในสาขาสัตวศาสตร์และประมงนะครับมีความภูมิใจเป็นอย่างมากครับ
เป็นโอกาสดีที่
มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตปริญญาโทของสถาบันวิจัยซึ่ง ได้จบการศึกษานะฮะก็ กว่าจะจบได้ก็ต้องใช้ความพยายามภาคเพียรพอสมควรนะครับ แล้วก็เขาก็ออกไปมีงานทำก็ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกอันหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามาแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้งสองท่านนะครับที่มารับปริญญาครั้งนี้ ก็ขอให้ทั้ง บัณฑิตก็มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับแล้วก็มีความสุขในชีวิตครับ
ก็ในส่วนหนึ่งของ มหาวิทยาลัยก็รู้สึก ปลาบปลื้มและก็ยินดีกับบัณฑิต แล้วก็ขอให้บัณฑิต ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการงานนะครับ แล้วก็ถ้าได้มีโอกาสได้กลับมาช่วยมหาลัยก็อย่าลืมกลับมาพัฒนามหาลัยร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ดีใจกับ บัณฑิตทุกคนนะครับที่ วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จอีกระดับหนึ่งนะฮะที่ทุกคนได้มาพร้อมกันเพื่อ ที่จะซ้อมรับปริญญาที่จะไปรับในวันที่ 26 พฤศจิกาที่ มหาวิทยาลัย ราชมงคลธัญบุรีนะครับก็ขอให้บัณฑิตทุกคนนะครับได้นำความรู้และประสบการณ์จากได้ร่ำเรียนมาไปใช้ในการทำงานไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ อย่างดีนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานตลอดไปด้วยครับ
ครับ ก็เลยผมต้องกลับขอบพระคุณสภามหาวิทยาลัย ที่มีมติเอกฉันท์ ที่ แต่งตั้ง ให้ผมเนี่ย เป็นบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผม ฝัน แต่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุด เป็นเกียรติกับผมและครอบครัว แล้วก็ทำให้ผม มองว่าการศึกษาเนี่ย ไม่ใช่จบในมหาวิทยาลัย อย่างเดียว ถ้าเรามีภาคปฏิบัตินอกมหาวิทยาลัย
บัตรที่แจกให้นะครับบัณฑิตต้องรับเฉพาะใบบนจุดเท่านั้นนะครับ
ถ้ามีผลงาน เป็นที่ประจักษ์กับสังคม
รับเฉพาะใบบนจุดแล้วเท่านั้นนะครับแล้วที่เหลือ
แล้วก็มีโอกาสและมีสิทธิ์ ที่รับการพิจารณา
ส่งต่อให้เพื่อนในแถวเดียวกันนะครับ
เพื่อ เชิดชูให้เป็น
หลังจากที่ได้รับแล้วนะฮะให้เช็คที่มุมบนขวามือของกระดาษด้วยนะครับ
ตัวอย่างแก่รุ่นชนรุ่นหลัง ซึ่งผมมีความภูมิใจไปอย่างยิ่ง
ตัวเลขจะต้องเรียงต่อกันมาจากด้านขวานะครับ
ผมเชื่อว่า บุคคลที่มีความสามารถ มากกว่าผมเยอะแยะในวงการนี้ ก็มีมากเหลือเกิน แต่เพราะว่าจะเป็นผู้ที่โชคดีได้รับการคัดเลือกขึ้นมาพิจารณา
บัตรนี้เป็นบัตรจารึกชื่อของท่านไว้ใต้ภาพนะครับท่านจะต้องนำไปเขียนชื่อ
แล้ว ในฐานะที่เป็น ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
นามสกุลพร้อมเบอร์โทรนะครับให้ชัดเจนนะฮะ
ผมถือว่าเป็นเกียรติและจะรักษาเกียรตินี้
ทางร้านมีโต๊ะจับปากกาให้นะ
เสมอชีพ เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ชนรุ่นต่อไป ก็ในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณสภาคณาจารย์อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็นวันแห่งความสำเร็จของบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ในนามของผู้บริหารครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารคุณเจริญรุจิราโสพล นะครับ
ตอนนี้นะครับ
ขอแสดงความยินดีกับมหา
มี ท่านผู้ใดที่นำกล้องถ่ายรูปของท่านหายนะครับ
บัณฑิต ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต ของทุกคณะทุกสาขา
มารับที่ผมได้เลยนะครับ
ที่ได้
แค่บอกชื่อยี่ห้อและบอกรุ่นนะครับ
เล่าเรียนด้วยความมุมานะอุตสาหะ จนสำเร็จเป็นบัณฑิต
กล้องถ่ายรูป
และก็ขอให้ทุกคนมีงานที่ดีนะครับที่มีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเงินเดือนเยอะ
กล้องถ่ายรูปใครหายให้มารับได้นะครับ
แล้วก็ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติ นะครับตระหนักในความมีคุณธรรมรวมทั้งสิ่งสำคัญคืออย่าลืม สถาบันเราแหล่งที่สร้างเราขึ้นมานะครับมีโอกาสก็มาช่วยกันพัฒนาและก็ให้ความรู้ให้ concept ต่างๆกับน้องๆว่าการเรียนที่ดีนั้นเป็นอย่างไรเรียนจบแล้วควรจะทำหน้าที่อย่างไร
ครับบัณฑิตที่ถ่ายรูปแล้วนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้กับบัณฑิตทุกคน
ตอนนี้ให้ตั้งแถวบริเวณ
รวมทั้งสุดท้ายนะครับ
หน้าอาคาร
ปีนี้เรามีงาน 40 ปีของมหาวิทยาลัย
อำนวยการเวลานี้เลยนะครับ
ครบรอบ 40 ปี นะครับก็ขอให้บัณฑิตทุกท่าน
บัณฑิตครับที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
มาร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่นน้อง ทั้งหลายนะครับ
ให้ตั้งแถวบริเวณ
ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคมปีนี้ครับ
หน้าอาคารอำนวยการเวลานี้เลยนะครับ
อุ่นในวิญญาณ คราต้องจากไป สองใจเราจะไม่ลืม ความสุขความปลื้มที่เกิดในแหล่งศึกษา ความรักได้มา ติดตราตรึงใจชั่ว
วันนี้ที่แสนภูมิใจ บัณฑิตใหม่ มาพร้อมหน้า สำเร็จเสร็จการศึกษา รับปริญญา ทั่วหน้ากัน วันนี้เราแสนยินดี คุยศักดิ์ศรีสถาบัน ปลื้มเปรมอิ่มเอมสุขสันต์ เรานั้นพร้อมจะก้าวไป วันนี้เราแสนปรีดา นำวิชา ความรู้ใหม่ พัฒนาไทยให้ทันสมัย เป็นเลิศใน สังคมนี้ มุ่งหมายสร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี พวกเราล้านนา
การฝึกซ้อมย่อยในปีนี้รู้สึกจะดีมากเต็มรูปแบบทั้งในเรื่องของสถานที่ ทั้งในเรื่องของความพร้อมของบัณฑิตก็ดีครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านพร้อมหมด การฝึกซ้อมวันแรกที่ซ้อมที่สาขานะครับก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับวันนี้ในส่วนของในหอประชุมช่วงครึ่งเช้าแรกนี่ก็ดีมากครับ เป็นที่น่าพอใจ ก็คงต้องฝากเรื่องของการเตรียมความพร้อมของตัวเองนะครับ เตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมใจให้พร้อมนะครับ
สำหรับปีนี้รู้สึกว่าบัณฑิตเขาค่อนข้างจะมีความพร้อมมากนะเพราะว่าดูจากการฝึกซ้อมของทั้งหมดภาพรวมเนี่ยเขาจะทำได้ดีทีเดียวอันนี้ก็คงจะมีผลมาจากที่แต่ละสาขาเขาครูบาอาจารย์เขาได้ ตั้งใจที่จะฝึกให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเกิดความพร้อมให้ดีที่สุด
วันนี้เราแสนปรีดา นำวิชา ความรู้ใหม่ พัฒนาไทยให้ทัน
ครับผมวันนี้กับ พิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 26 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง วันนี้ครับผม ได้เห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของพี่ๆครับกับการ รับพระราชทานซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรครับผม ต่างพ่อแม่พี่น้องเขาเรียก ผู้ปกครองนะครับก็ รู้สึกยินดีครับกับ ลูกๆที่จบไปวันนี้นะครับผมเอง เป็นรุ่นน้องครับเพิ่งเข้ามาปีแรกก็รู้สึกยินดีนะครับ กับพี่ๆที่จบ เองก็รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมากครับ วันนี้ ก็ ลาไปกับ รายการรอบรั้วราชมงคลครับสวัสดีครับผม
สัญลักษณ์งามวิไล บูชา สถาบัน
ภายใน แมกไม้สะพรั่ง ดังพี่เลี้ยงของบัวสวรรค์
คำสัญญา ปวงชน ต่างรู้คุณค่า การศึกษา นั้นใส เช่นกัน แด่สายพรายแสงตะวัน มีทันฝนมืดมา เหมือนคำปรัชญา สอนใจ บัวสวรรค์